ไรอัล ไมค์หมดหนี้น้อยใจค่ะ ไม่สมศักดิ์ศรีแชมป์เจอคอมเมนต์ด่าแบบนี้ค่ะ ต้องบอกว่าร้องเพลงมาแล้ว สองร้อย สมัยนะคะ ก็หลังจากที่เจ้าตัวเองนั้นเล่นคอนเสิร์ตรับประโดนบูลลี่ในเรื่องน้ำหนัก จนต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองแถมยังโดนบูลลี่ในเรื่องของไม่สมศักดิ์ศรีแชมป์ อัปเดตสถานะหัวใจทุกประเด็นให้ฟังกัน ผ่านทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ค่ะ ที่มีเป็กกี้ศรีธัญญา และชมพู่ก่อนบ่ายเป็นพิธีกร โดยในครั้งนี้ไรอันก็บอกว่าเมื่อคืนหลังร้องเพลงเสร็จที่พิจิตรกำลังกลับเหมือนมีคนเมาและขาดสติคนหนึ่งเขากำลังจะทำอะไรบางอย่างเป็นกิจกรรมของเขาแต่เราไม่สามารถทำได้ก็ต้องรีบกลับเพราะว่ามีงานเช้าบอกตรงๆไปแต่เขาไม่ยอมเขาก็เอามือเปล่ามาทุบรถเราเราก็ตกใจนั่งเกรงตลอดเมื่อคืนเราค่อนข้างขาดสติเพราะเป็นครั้งแรกที่เจอก็ตกใจคือต้องมีสติครับ ชีวิตก่อนจะเป็นแชมป์สองร้อยสมัยกับหลังเป็นแชมป์มันต่างกันไหมเปลี่ยนไปไหมเปลี่ยนไปเยอะมากครับตอนแรกประกวดร้องเพลงทั่วไปหาเงินมาจุนเจือครอบครัวในช่วงโควิดอีกคือเอาบ้านไปจำนองมาหนึ่งแสนครับก็หนักอยู่นะเราจะมีรถกระบะคันหนึ่งจำเป็นจะต้องขายรับรู้ตรงนี้ก็ตัดสินใจเพื่อครอบครัวเห็น เฟซบุ๊ก ให้ส่งคลิปออดิชั่นไปร้องเพลงประมาณสองสัปดาห์เขาก็ตอบกลับถ้าเขาไม่ติดต่อกลับเราก็จะไปสมัครงานแล้วไรอันบอกว่าตอนนั้นน่ะสมัครงานอะไรเป็นพนักงานเซเว่นครับดีใจมากครับคือในตอนที่รายการติดต่อมาพอได้ไปอัดรายการบังเอิญได้เป็นแชมป์พอได้เป็นแชมป์ก็ยาวมากตอนนั้นที่ได้เป็นแชมป์ครั้งแรกดีใจมากๆครับตั้งเป้าไว้กี่สมัยเจ้าตัวบอกว่าเป็นหนี้หนึ่งแสนถ้าได้แชมป์สิบสมัยก็โอเคแล้วได้แชมป์มาหลายสมัยเลยก็ดีใจครับที่ปลดหนี้ได้แล้วมีเงินให้ครอบครัวด้วยตอนถึงร้อยสมัยรู้สึกไงผมคิดว่าทำไม่ได้ตอนแรกประกวดมาเรื่อยๆพยายามซ้อมหนักมากนะเจ็บคอทุกอาทิตย์ครับตั้งใจทำมันตลอดพยายามคิดมาตลอดในเรื่องสละแชมป์ตั้งแต่หนึ่งร้อยสมัยคิดอยู่ตลอดเวลาพอถึงสองร้อยสมัยมันเป็นเวลาที่เหมาะสมพอดีเหมาะพอสมแล้วแหละถึงเวลาที่ต้องสละแชมป์ตอนสละแชมป์เงินรางวัลเท่าไหร่ประมาณห้าล้านครับเงินรางวัลบางอาทิตย์ก็ไม่เอาเอาไปให้ฝั่งตรงข้ามใช่ไหมใช่ครับคุณแม่ดุไหมดุมากครับก็ในช่วงประถมเนี่ยคือผมมอต้นตอนนั้นกลับบ้านมาแม่กำลังเม้ามอยกับเพื่อนบอกให้เราเอาไข่ขึ้นบ้านเราก็รับพอรับมาก็สะดุดล้มตรงบันไดไข่ก็แตกแต่ไม่หมดก็ไปยืนทำร้องไห้หน้าบ้านไม่ให้แม่ดุแล้วไข่มันแตกไม่หมดเราก็บี้ให้มันแตกให้หมดแม่เดินมาทำไมไม่เข้าบ้านยืนร้องไห้ทำไมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เป็นอีกหนึ่งความน่ารักของเจ้าตัวที่บอกว่าคุณแม่เองก็ค่อนข้างดุมากๆค่ะแต่ทุกวันนี้เจ้าตัวถือว่าประสบความสำเร็จมากๆต้องขอชื่นชมเลยค่ะ